ผู้จัดการผู้จัดการ
เป็นช่างครับเป็น
โอเคนะครับน้องๆ ตอนนี้ก็มาถึงเทพมหาเทพดีกว่า ต้องบอกว่าเดี๋ยวโชว์สเต็ปแบบอเมริกาใช่ป่ะ
ใช่พี่
อเมริกาแล้วนี่ก็อเมริกาป่ะ
นิดหน่อยครับ
เออเดี๋ยวมึงโชว์เลยเดี๋ยวมึงโชว์กูหน่อยด้วย
คุณอยู่รัฐไหน
ได้
อันนี้มึงรัฐไหนรัฐเวกัส
รัฐมิชิแกนนะผม
หรือว่ารัฐหนังยางไอสัตว์
รัฐมิชิแกนนะผม
โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะว่าระบบขั้นเทพเขายกกันยังไงนะครับ นี่ถ้ายกต้องใส่หมวกด้วยเพื่อความปลอดภัย
ขั้นเทพให้คนนี้ครับขั้นเทพให้คนนี้
อ้าวเออโอเค
โอเคครับ
เออมึงทีละคนเลยมึงอยากจะยกคู่อะไรแล้วแต่มึง
อยู่ในสนามไม่เป็นไรหรอกมั้งพี่
เอาใส่ นี่สเต็ปนะครับโอ้โห เมกาครับเมกาเมกา อันนี้ feel เมกาครับ เอาดิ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  เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ น้องๆบอกว่าขอสุดกว่านี้ได้ไหม ขอสุดกว่านี้ได้ไหม
ได้
แบบมาหัวแตะพื้นอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพวกกูจัดให้เดี๋ยวพวกกูจัดให้เดี๋ยวตัวหัวแตะพื้นเดี๋ยวพวกกูจัดให้ นี่ไงครับเอาเด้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  เอาเด้ เอาเด้ เออเสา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 ไอ้เหี้ยเสาไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห แม่งของจริงว่ะ อันนี้ feel อเมริกาใช่ป่ะ อเมริกา นี่ปล่อยมือสองเอ้ยเอ้ยเอาดินี่ไงไงเอาดิเอ้ยเอาดิเอ้ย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  เอ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิ เอ้ย แม่งของจริงว่ะไอ้สัตว์โอ้โห อย่าทายพวกกลุ่มนั่นเลยนะ เฮ้ยพักเบรกก่อนเดี๋ยวให้พวกแบบกลุ่มนั่นยกบ้างใครแบบเทพๆมีใครเทพๆนะชี้หน่อยดิ
ได้พี่
ในนั้นมีใครเทพๆยังไม่มาโอ้โหมีมึงเทพคนเดียวเหรอ
ยังไม่มายังไม่มา อับดุลยังไม่มา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
รอพี่อับดุลอ่ะอับดุลยังไม่มา
ไอ้มันมีเอสพันอยู่นี่หว่าไปไหนวะ
อับดุลเขายกบิ๊กไบค์ได้
เฮ้ยใครวะ
ยังไม่มา
อ๋อกูรู้อยู่แล้วแอบดูน่ะเฮ้ยนี่ดีกว่าขั้นเทพนี่นี่อย่ายืนบอกให้ดู เอาละเว้ยคันนี้ดีกว่า คันนี้ดีกว่ายืนบ่อโชว์เลยครับโอ้โห หงาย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 แน่นอนหงายแน่นอนหงาย ไม่เล่นเบรกด้วยไอ้เหี้ยมาเลย ไอ้สัตว์ไม่เล่นเบรกด้วย ของจริงว่ะ โชว์สเต็ปช้าๆด้วยดิมันเร็วไป หงายแน่นอน ฮะ เออมันต้องฉุดๆหน่อยโชว์สเต็ปน้องๆหน่อยน้องๆอยากดูสเต็ปเทพๆอ่ะ เออโชว์เทพๆหน่อย เอาดิ ตายแล้วจะไปไหนครับน้องๆจะดูได้เลยครับ เปิดหัวคันเร่งโชว์ครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว หัวคันเร่งไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะคนนี้ของจริงว่ะ ของจริงว่ะอีเกือบแล้วของจริงว่ะ พัดไม่ไหวสัตว์ โอ้ของจริงมาแล้วข้างหลัง นี่ของจริงกูคนนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย นี่ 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 ดู MX ตรงเดี๋ยวไล่เครื่อง MX ให้แม่งหงายหน่อย นี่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  นี่ MX โชว์นี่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 เออ ขอองศาเกินหน่อยดิ เออขอองศาเกินหน่อยเกินกว่านี้เอาเองเอาเองเอาเอง โอ้โหขอบคุณกลุ่มใหญ่มากเลยครับโอ้โหมีใครสเต็ปโชว์ป่ะเอ็มโชว์หน่อยดิ โชว์ให้ทันรอบนึงป่ะ
ยังขี่ไม่ถนัดเลย
ช้าได้ป่ะ ดูช้าได้ป่ะ
จริงขอแบบเนิบๆค่อยๆไปอ่ะ
เออขอเริ่มหน่อยป่ะจัดได้สักรอบไงป่ะ
ผมเหนื่อยอ่ะ R3 ได้ปะ
เออมาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
เดี๋ยวให้
R3 อ่ะ
เอาเดี๋ยว
อเมริกาเขาได้พักก่อนครับ
อันนี้ขออนุญาตลงนะครับนี่กลุ่มหูเต็มเลยนี่ยกดิคุยอะไรใช่ป่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรอะถ่ายอย่างนี้ผมรักตายอ่ะ
เจเจอันนี้เพื่อนเก่ากูนะครับ
ถ่ายอย่างนี้ผมรักตายอ่ะ
ต้องบอกนะครับอันนี้เพื่อนเก่าทั้งนั้นนะเนี่ยโอ้โหเทพปาล์มสวัสดีครับโอ้โหแก๊งอินดี้กูไอสัตว์มาดิ ไอ้เหี้ยของจริง เดี๋ยวเจอเทพเอ็มกู
R3 อ่ะ
นี่หมานะผมอ่ะ
เดี๋ยวเจอเทพเอ็มกูไอสัตว์
แต่ R3
จานปางลงสมัครไปแล้วเหรอ อย่าบอกนะครับผมบอกเลยนะพวกนี้นี่ซุ่มๆกันทั้งนั้นนะครับ ถนนหลวงไม่มีครับผมบอกได้แค่นี้
มีหรือไม่เหลือครับ ไม่มีหรือไม่เหลือ
ไอเอ็มอันนี้ช้าได้ใช่ป่ะ
ได้
เออมา เดี๋ยวดูเทพเอ็มกูนะครับปีศาจกูนะครับไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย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 ของจริงว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ของจริงว่ะ มึงไปฝึกยกมาจากไหนเอ็ม ไอเอ็มมึงไปฝึกยกมาจากไหนวะ เฮ้ยเทพว่ะ ไอ้เหี้ย ไฟติดพื้นเลยสัตว์ เฮ้ยปล่อยมือด้วยสัตว์เลย เฮ้ย ตัดหน้ารถไหนเหี้ย มาดิมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิเอาชนกันไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์ โอ้ยมันว่ะ ยุคพวกนี้ขึ้นด้วยว่ะ มันต้องมีหงายกันวะไอ้เหี้ย จัดไปจัดไปจัดไป DX คู่เลย โอ้ยเหี้ยดูดิ ดูดิเหี้ยดูดิ โอ้โหโอ้โหเหี้ยโอ้โห โอ้โหเหี้ยเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โห กรุงเทพได้หมดอะครับกรุงเทพได้หมดอะครับเอาดิ โอ้โหยกในที่ปิดนะครับตายก็ตายในที่ปิดแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยก่อนจะยกนะครับต้องบอกได้เลยขอบคุณมากนะครับน้องๆแต่ละคนนะครับโอ้โหเทพทุกคนนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับนี่เอ็นพันมาแล้ว ไอเอ็มแม่งยกแม่งติดตูดติดพื้นเลยว่ะของจริงว่ะ อันนี้มึงเร็วเหรอ
ผมจะมาหัดออกตัวยกเร็ว
อันนี้ยกเร็วเหรอ เฮ้ย MX มาว่ะเฮ้ย MX มาว่ะ มียกปล่อยมือสองข้างได้ปะ ยกปล่อยมือสองข้างได้ปะ
ยังไม่ได้
เฮ้ยเมกามต้องทำได้ดิ
เดี๋ยวความ รอบนู้นอ่ะ
ถ้าจะยกนะครับต้องบอกว่ามายกกันที่ในสนามเท่านั้นนะครับ โอ้โหของเกงเอ็มยกเร็วใช่ปะเดี๋ยวกูขี่ตามแล้วกัน ตามมา ช้าเหรอ ถนนไม่อำนวยนะมันสั้นไป โอ้โห เหี้ยเกือบหงาย โอ้โหสุดยอดจริงนะครับพวกเรานี่แม่งของจริงว่ะ สุดยอดจริงนะครับกลุ่มเรานะครับกลุ่มปลาทูเน่านะครับขอบคุณมาก แค่นี้แหละครับใช่ Let's go หงายปะวะหงายปะวะหงายปะวะ หงายวะ โอ้โหเฮ้ยเทพปาล์มกูอะ ต้องโชว์ฝีมือแล้วพี่ปาล์ม โชว์ผมเลยเดี๋ยวพี่ปาล์ม
ยกไม่ได้
ฮะลื่นใช่เหรอ อันนี้รถใครวะ เฮ้ยซื้อมาใหม่เหรอ
ว่าให้พี่หาราคาพิเศษร้านนี้ให้หน่อย
ไอ้เหี้ยนั่นใครวะ
เอิร์ธมั้งใช่ปะ ไอ้เอิร์ธ
ยกเร็วไอ้เหี้ยขี่ตามไม่ทันไอ้สัตว์
บอกมันจะขอช้า
ใช่มันทำได้เหรอ
ได้
ใครอ่ะ
เอิร์ธ
ไอเอิร์ธใช่ปะ เอิร์ธจัดช้าๆหน่อยดิ จัดช้าๆหน่อยเอิร์ธจัดช้าๆหน่อย อันนี้07ป่ะวะ อันนี้07หรือ07ป่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยไงอะ บอกได้เลยนะครับ เทพทุกคนนะครับในนี้ ถ้าชอบก็ชอบในที่ปิด ถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดนะครับ ถ้าจะแข่งก็แข่งในถนนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ แข่งในสนามพูดผิด ขอโทษที แค่นี้แหละ ขอบคุณมากนะครับ น้องๆทุกคน พี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามายกล้อให้ดู Let's go.